นี่ไง <laughs> เฮ้ยดูท่าเตะมันดิ มันเตะแบบยกยกยกขาเตะอะยกขาเตะไอตัวตัวใหม่นี้มันทำอะไรวะ ตบหัว ตบหัว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Plant versus Zombie All Star ค่ะ part ที่แล้วเราจัดการบอสถือทวนเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าบอสตัวนี้อ่อนจริงๆ เอาละวันนี้นะคะ เราจะได้มาเจอบอสที่ถือเอ่อที่เคลี้ยงเคลี้ยงหินค่ะเคลี้ยงหิน แต่ก่อนที่จะไปเจอบอสเนี่ยเราต้องผ่านด่านอีกประมาณห้าด่านก่อน โอเค แล้วในรอบนี้นะคะ เราก็มีเอ่อมีต้นไม้เยอะขึ้นด้วย เดี๋ยวนะ ให้จริงปะเนี่ย กดแล้วได้หรือเปล่า เนี่ยกดแล้วไม่ได้อะ เนี่ยห้าพันกดแล้วเงินไม่เข้าอ่ะ อะไรเนี่ย เหมือนโดนหลอกเลยยังไงก็ไม่รู้ อ่ะไป ด่านหกค่ะ เนี่ยเรามีต้นไม้เยอะขึ้นนะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้อัปเกรดเลย เออมะพร้าว มะพร้าวก็ใช้ได้แล้วนี่ เออ มะพร้าวก็ใช้ได้แล้วนี่ มีคนบอกว่ามะพร้าวก็โหดอยู่นะพี่ปุ๊ก เอามะพร้าวมาอยู่นี่มา แล้วก็แตงโมมาอยู่ตรงนี้มา เออ มีการจัดเด็กเว้ย เฮ้ย นี่ก็มาใหม่อีกเหรอ อะไรเนี่ย อ้าว กด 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 ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร ต้องลองดูทุกคน ฉันก็ไม่เคยเล่น มันมีต้นไม้ใหม่มาเรื่อยๆ ฉัน ฉันดีใจ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้ ไปกัน รอบนี้ เฮ้ย มีซอมบี้ชุดเกราะด้วยทุกคน นี่ไง มันมาตั้งแต่ตัวแรกเลยทุกคน มันอึดปะวะ มัน มันก็อึดอยู่นะ หลังๆเนี่ย เราจะต้องอัปเกรดต้นไม้ให้เยอะขึ้นนะคะ ไอตัว ตัวใหม่นี้มันทำอะไรวะ ตบหัว ตบหัว <laughs> เหมือนไม้ตียุงเลยทุกคน อ่ะ ขึ้นไปช่วยข้างบนหน่อย โอเค อ่ะ ข้างล่าง ป๊าบ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เข้ามา เข้ามา โอเค มีแค่นี้นะ ใช้พลังแตงโมแล้วนะ พลังแตงโม นี่กำลังจะเคลี้ยงเลยทุกคนไอ้ตัวเนี้ย บล็อก ไม่ตายว่ะ เดี๋ยวนี้อึดขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวนี้อึดขึ้นเยอะเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพลังกิ้งก่า พลังกิ้งก่า พลังกิ้งก่า ทำไมโดนตัวเดียววะ อ๋อ ตัวนี้มันจะตายอยู่แหละ อ่ะ ฮีลค่ะ ฮีลหน่อยวืบ โอเค อ่ะ ว่าจะใช้พลังมะพร้าว มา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  อ่ะ ตรงกลางนะคะ ตัวใหญ่ เดี๋ยวลองใช้พลังมะพร้าวหน่อย เดี๋ยว ไอ้ตัวเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะ มันเพิ่มเกราะใช่ปะมันเพิ่มเกราะ เดี๋ยวพลังมะพร้าว ฮึบ ปิ้ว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 เฮ้ย แรงอยู่พันสอง แรงอยู่ สรุป สรุปมะพร้าวแรงนะ เฮ้ย แรงกว่าเห็ดอีกอะทุกคน นี่ขนาด นี่ขนาด เอ่อ เวลสิบห้าอีกปะ เฮ้ย มะพร้าวโหดกว่าเห็ดแล้วว่ะ ฉันโอนเอียงแล้ว ฉันไม่รักเห็ดละ ระเบิดละระเบิด ตุ้ม เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เฮ้ย แรงอยู่ โอ้โห เกาะ เกาะเยอะเหลือเกิน เอาพลังกิ้งก่าไป ตายซะ ฟึบ พัน พันกว่า โหดเหมือนกัน โอเค โอ้ เดาไม่ถูกเลยว่าจะเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะอัปเกรดตัวไหนก่อน กิ้งก่านี่ก็โหด ระเบิดเชอรี่ก็โหด มะพร้าวก็โหด แต่ฉันว่าเอามะพร้าวดีกว่า ถ้าเกิดอัปเกรดนะ เพราะว่ามะพร้าวมันโจมตีไกล ต่อไปด่านเจ็ดค่ะ ในด่านนี้มันมีตัวที่มัน เอ่อ เพิ่มเกราะไง เราก็เลย เดี๋ยวนะ ย้ายไอ้สองตัวนี้ก่อน แล้วก็เอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้ เอาไว้ลดเกราะใช่ปะอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไป โจมตีตัวใส่ชุดเกราะก่อน มัน มันถึก มันถึก ปั๊บ อ่ะ ลงมาช่วยข้างล่างต่อ ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ รอบสอง รอบสอง อยากใช้พลังอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน พลังแตงโมละกัน เออดี สองตัวนี้จะได้โจมตีเราไม่ได้ ตัวล่างเกือบตาย โอเค มัน มันใส่เชอรี่เรา เชอรี่เราโจมตีใกล้ไงทุกคน นี่ไง <laughs> เฮ้ย ดูท่าเตะมันดิ มันเตะแบบยก ยก ยกขาเตะอะ ยกขาเตะ เอ้ย เอ้ย แตงโมมาช่วยหน่อยดิ เออ ไม่ทำการทำงานเลย แป๊บหนึ่ง อ่ะ แตงโมไปช่วงบน โอเค ฮีลค่ะ ทานตะวันฮีล ฟิว เรียบร้อย เอามา ด่านต่อไป ตรงกลางนะคะ ใส่หัวลายคาม อ่ะ พลังแตงโม โดนสามตัวนี้ก็ยังดี ปัง ไม่ตายสักตัว เดี๋ยว พลังเห็ด ปิ้ว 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 น้อยจริงๆ อ่ะ พลังมะพร้าวค่ะ เดี๋ยว ใครจะใช้พลังก่อน <laughs> ผัดกันใช้แป๊บหนึ่ง อ่ะ ดูด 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 ลดเกาะ โอเค พลังแตงโมอีกรอบนึง โอ้โห มารัวๆ สามตัวนี้ตายเถอะ เรียบร้อย ตัวบนไม่ตายวะ เดี๋ยวก็ใส่พลังกิ้งก่าซะเลย พลังกิ้งก่า พลังกิ้ง กิ้ง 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 กดไม่ได้วะ มันไม่มีซอมบี้อยู่ในเลน กดไม่ได้ เรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไปเจอแพนใช่ปะ เจอแพน เอา ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ด่านแปดก่อน อ่ะปะ ต้นไม้ก็ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ต้นไม้ใหม่ ไม่ทันสังเกตทุกคน ไม่ทัน ไม่ทันเลือกเลย อ่ะ ค่อยๆไป มันน่าจะกดเร่งเวลาได้นะ มันกดไม่ได้ ตัวนี้มันไม่ใช่ไง อ่ะ ขึ้นไปข้างบน ไปช่วยข้างบนหน่อย ปั๊บ ปั๊บ ลงมาข้างล่าง มาช่วยข้างล่างหน่อย ปั๊บ ขึ้นไปข้างบนอีก ปั๊บ อ่ะต่อไป ต่อไป ช่วยแถวไหนก่อน น่าจะมาช่วยแถวล่างก่อน ใส่พลังแตงโม ตูม โอเค แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ พลังมะพร้าว ตูม เรียบร้อย ไป ไปช่วยข้างบนต่อ เอาช่วยฮิวหน่อย ช่วยฮิวหน่อย ฮิวหน่อย แม่เหล็กจะตายแล้ว ฟืบ โอเค อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ เดินมาเลย เดินมารอบนี้ ตัวใหญ่มีสองตัว ถือทวนกับถือธง จัดการธงก่อน เพราะว่าธงมันเพิ่มจำนวน <laughs> เออ ต้องรีบจัดการธงก่อนดีนะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย ฉันจะใช้มะพร้าวจัดการก่อน ปิ้ว เกือบตาย อ่ะ เออ แม่เหล็ก ลดเกาะทุกตัว นี่ไง ดูดก่อน ทำไมฉันไม่ใช้แม่เหล็กก่อนวะ ควรจะใช้แม่เหล็กเป็นตัวแรกเลย แล้วก็แถวนี้ก็เห็ดไป โอเค ใส่อะไรได้อีกปะ เดี๋ยวกิ้งก่า สามตัว เอ้า ไม่โดนตัวหน้า เฮ้ย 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 เดี๋ยว แม่เหล็กตาย แตงโมช่วยด่วน แตงโมช่วยด่วน ทุกคน ฉันว่า แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว แย่แล้ว แตงโม อย่า สวนมาสวนกลับดิ เอาดิ สวนกลับดิ เอามามา แน่จริง มา อืม โห เกือบตาย โอ้โห อะไรกันเนี่ย อาด่านต่อไปเจอพืชนะจ๊ะ แตงโมมาอยู่เลนกลาง แตงโมมาอยู่เลนกลาง นี่ไง มีพืชตัวใหม่ด้วยทุกคน รับไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน รับไว้ แต่ยังไม่ใช้ ยังไงก็กลับมาใช้แตงโม อามา อันนี้เหมือนกับเราไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะ เหมือนปล่อยๆมันไป ดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน อ่ะ แถวล่างเราจัดการเรียบร้อย เฮ้ย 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 ใช้พลัง อ้าว กดไม่ทัน อ่ะ พลังแม่เหล็ก โอเค พลังกิ้งก่าใส่ไม่ได้อะ อ่ะ เนี่ย ตัวตัวแล้วนะ ไอตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่มันอยู่ในด่านอียิปต์ที่มันเป็นมุมแมลงนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับแผ่นร่อนอะทุกคน อ่ะ ฮิวก่อน ฮิวก่อน ฉันมีฮิว ปึ๊บ เรียบร้อย จะสู้ฮิวได้เหรอ ฮะ เลือดใกล้หมด ฉันก็ฮิวต่อได้ เฮ้ย เฮ้ย มันใช้พลังว่ะ โอ้โห โอ้โห โจมตีเลนอื่นด้วย โอ้โห อุ๊ย งง มีสตันด้วยทุกคน ทานตะวันสู้เขา เรียบร้อยจ้า อ่ะต่อไปด่านสิบนะคะได้เจอด่านบอสด้วยเป็นบอสที่มันเคลี้ยงหินให้เดาเลยนะรอบนี้บอสแม่งโจมตีทุกเลนต้นไม้ที่เราจะเอาไปนั่นก็คือแตงโมค่ะยังไงเอาฮิวไปก่อนนะคะเอาทานตะวันไปฮิวก่อนเอามะพร้าวไปได้สี่ต้นว่ะเอาเกราะไป ดีไหมอะไม่เอากิ้งก่าไปดีกว่าโอเคโอเคเออชนะเอาเกราะมา เออ อันนี้วางไว้ข้างบน หัวโคกหัวโคก กิ้งก่าวางไว้ตรงนี้ โอเค ฉันชอบท่าหัวโขกอ่ะมะพร้าวมา แตงโมมา แตงโมมา เออ อ่ะรอแป๊บหนึ่ง คือตัวเนี้ยมันโจมตีใกล้ไง โอเค อุ้ยวางไม่ได้แล้วว่ะอย่าให้มันเดินโอ้ อาทานตะวัน โอเคแตงโมมา ปึ๊บ อ่ะมาอีก ปึ๊บ ตัว damage แรงๆนะคะเราต้องเอาวางไว้ในเลนกลางนะคะเพราะว่าบอสมันชอบมาเลนกลางทุกคน โอเค เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเคเอ้ยเก็บไว้ฮิวด่านบอสดีกว่า อ่ะ อ่ะ เก็บ ทานตะวันใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนเดี๋ยวถอนทีหลัง เอ่อ เดี๋ยวนะ ปึ๊บอ่ะถอนแตงโมนี่ไงนี่นี่นี่ใช่บอสปะนี่มันด่านห้าเองนะไม่น่าใช่บอสนะ ไม่น่าใช่บอสนะ อ่ะมะพร้าว เฮ้ยหรือใช่วะนี่เพิ่งด่านห้าเองบอสจะมาแต่ด่านห้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งบอสจะมาด่านห้าไม่ได้ อ้าวด่านสุดท้ายค่ะ บอสต้องมาด่านนี้ดิ เหมือนเดิม บอสตัวเดิมงั้นงั้นตัวนี้ก็อ่อนมากเลยอ่ะพลังมะพร้าวฉันอุตส่าห์เก็บพลังไว้ให้ โอเคใส่เกาะค่ะ ทุก ต้นโอเค แตงโมพลังแตงโมอ๋อได้ไหมอะ เฮ้ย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 นี่ไงบอสมันต้องโจมตีแบบนี้นี่ไงมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก ฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว ฟิว โอเค กิ้งก่ายังไม่ได้ใช้เลย อ่ะเรียบร้อยบอสตายแล้ว บอสตาย เหลือแถวบนแถวเดียว โอเค เรียบร้อยค่ะ จบแล้ว ง่ายจัง อ่ะ จบแล้วนะคะด่านบอส เดี๋ยวต่อไปใน part หน้าเราจะได้เจอกับกากันทั่วกันค่ะ รอดู part หน้ากันนะ บ๊ายบาย อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย มันมี mission ใหม่ mission นี้ให้เล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาเล่น part หน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ได้ mission อะไรทุกคน โอเค เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย